สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ พี่โจจะชวนมาปลูกปาปริก้าค่ะ จริงๆแล้วพี่โจเพาะไว้ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ แต่อีก 2 ชนิดไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวพี่โจจะพาย้อนไปดูในวันที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ พี่โจจะเพาะเมล็ดพันธุ์ในเปลือกไข่นะคะ ลองมาดูว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันไม่ขึ้นเนาะ พี่โจโรยหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปาปริก้านะคะ อันนี้จะเป็นเลมอนนะคะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวเนาะ ผักกาดนะคะ โจก็จะโรยดินปิดไปนิดนึงนะคะ พี่โจเอามาวางตรงหน้าต่างนะคะ เพื่อที่มันจะได้รับแสงแดดนะคะ แล้วก็พี่โจก็รดน้ำ เดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โจจะพรวนดินนิดนึงนะคะ พี่โจจะดึงต้นออกสัก 1-2 ต้นนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่แย่งอาหารกันนะคะ แล้วก็เยอะเกินไปในกระถางเดียวนะคะ โจจะปลูกทั้งไข่เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะตีก้นให้แตก จะได้มีรูระบายน้ำนะคะ เปลือกไข่นี้นะคะ มันจะมีแคลเซียมเนาะ จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาดินกลบนิดนึงเนาะ ต้นโตขนาดนี้ก็ประมาณเดือนกว่านะคะ เดี๋ยวพี่โจเอาออกสักต้น2ต้นนะคะ จะได้ไม่เยอะเกินไปเนาะ เดี๋ยวมาดูกระถางต่อไปนะคะ ก็ปลูกแบบเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพี่โจ้ขอปลูกก่อนนะคะ แล้วเราไปดูกระถางสุดท้าย กระถางนี้จะเป็นกระถางที่พี่โจ้ดึงต้นกล้าออกมานะคะ ก็ปลูกลงดินง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ ในความคิดเห็นของพี่โจ้นะคะ พี่โจ้คิดว่าปลูกลงดินง่ายกว่านะคะคุณผู้ชม เพราะว่าการปลูกในเปลือกไข่ไม่ได้เหมาะกับผักทุกชนิดนะคะ อย่างเช่นเจ้าเลมอนแล้วก็ผักกาดนะคะ ก็ไม่ขึ้นเนาะ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้แคลเซียมนะคะ ก็เอาเปลือกไข่นี้นะคะ มาบี้ๆนะคะ แล้วก็โรยไปรอบๆต้นนะคะ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมจะลองปลูกดูก็ได้นะคะ วันนี้พี่โจก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่โจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือว่า Subscribe ให้พี่โจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ